สวัสดีค่ะ อัปเดตวิดีโอลูกปอมนะคะ เดี๋ยวจะให้ทานอาหารให้ดูนะคะ เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวนะคะ ลูกปอมชุดนี้เออน้องยังว่างตัวผู้สีน้ำตาลนะคะ ตัวหนึ่งเนาะ เนาะ ก็จะพร้อมย้ายบ้านวันที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปเนาะ สนใจก็มาดูน้องตัวจริงได้ที่คลองสิบสายธัญญาจังหวัดปทุมนะคะเนาะ ว่างตัวนี้นะคะเนาะ สวยเลยสีน้ำตาลทองเนี่ยค่ะ หล่อเลยนะคะ ขนแน่นมากนะคะ ลูกค้าเนาะ กลมเลยนะคะ ตัวสั้นแค่นี้ค่ะนะ อ่า นี่สีแฟนซีลูกค้าจองไว้แล้วเนาะ ตัวผู้นะ เหมือนตุ๊กตาเลยนะคะ นี่ตัวเท่านี้นะคะ เนาะ กลมๆเลยนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวให้น้องทานอาหารให้ดู ก็ทานอาหารโรเยนคานินนะคะ เออ starter เนาะ ก็ให้ทานสองมื้อนะคะ เช้าเย็นนะคะ ก็แช่น้ำร้อนให้นิ่มห้านาทีนะคะ เนาะ ก็ให้เขาทานนะคะ อ่า โอเค เนี่ยค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ กินเก่งทั้งสองตัวนะคะ หันกล้องไปอีกด้านหนึ่งเนาะ นี่ อ่า โอเคเนาะ <laughs> อ่า จะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่ ฮัลโหลค่ะ อ่า กินเก่งค่ะ อ่า นี่ เนาะ สนใจก็มาดูน้องได้ที่คลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะ ลูกค้าเนาะ ตัวนี้นะคะ ว่างตัวเดียวนะคะ น้ำตาลทองนะคะเนาะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ น้องแข็งแรงค่ะ กินอาหารเก่ง เนาะ ปล่อยลุยเลยนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ลูกปอมเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวปล่อยเขาทานไปนะคะ ทานเก่งทั้งสองตัวนะคะ ลูกค้าสนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมทางข้อความทางไลน์ได้ค่ะ โอเคค่ะ